ค่ะ น้ำแดงโซดาปั่นเสร็จแล้วค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามวรัณยา channel ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ พบกับวรัณยา channel ทำง่ายอร่อยด้วย วันนี้เราจะมาทำเมนูง่ายๆนะคะทำน้ำแดงโซดาค่ะ วัตถุดิบก็จะมีน้ำแดงนะคะ น้ำแดงแล้วก็โซดา น้ำแข็งค่ะ เดี๋ยวเราไปปั่นกันเลยค่ะ ค่ะ เราใส่น้ำแดงนะคะ แดงลงไปนะคะ ใส่ที่100 ml นะคะ ค่ะ ใส่ที่100 ml ใส่ลงไปค่ะ โซดาค่ะ โซดาเราใส่ที่140นะคะ140นะคะ น้ำโซดานะคะใส่140 ml ใส่ลงไปค่ะ ใส่น้ำแข็งบดค่ะ น้ำแข็งนะคะ ใส่ลงไปค่ะ เดี๋ยวเรามาปั่นกันเลยนะคะ ปั่นกันเลยค่ะ เสร็จแล้วค่ะ เสร็จแล้วค่ะ โซดาน้ำแดงปั่นค่ะ ค่ะ ก็จะประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเราไปทานกันเลย จัดใส่แก้วค่ะ น้ำแดงโซดาเสร็จแล้วค่ะ วรัณยา channel ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ